ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังติดตามอ๋อเป็นช่องเอ่อ YouTube Channel ของโฟกอีกแล้วนะครับผมก็มาอยู่ในช่องผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวรถแบบคร่าวๆแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ก็อาจจะมีมุมกล้องสองมุมคือตรงนู้นมุมนึงก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมาไว้อยู่ประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมกล้องดีๆก่อนนะครับ ผมว่ามุมกล้องนี้น่าจะดีแล้ว เนี่ยผมจะวางกล้องไว้มุมนู้น เฮ้ยใหม่นะครับมันมันมันไม่ดีก็ขอ ปรับมุมกล้องให้มันดีก่อน นะครับอย่างแรกก็จะเป็นปั๊มหน้าเป็นปั๊มด้วงนะอันนี้ก็เป็นของกล็อปนะบอกก่อน ราคา เบาก็ประมาณ สองร้อยนะชุดแล้วก็มีพวกสาย แล้วก็มือเบรกเป็นพวกปั๊มบนปั๊มล่างแล้วก็มีมือคลัตช์ จะเห็นไหมมือคลัตช์ ก็ คันนี้ก็จะเป็นทรงตลอสวยๆ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังไม่ร้อยแล้วก็มีท่อของ โอราชบุรีเห็นไหม ท่อโอราชบุรี มันจะไม่เห็นแล้วมันเก่าทางนี้เป็นรถมือสองนะครับ แล้วก็เป็น ล้อ ก็ประมาณโยโกโร แล้วก็เป็น ตออก็จะมีพวกอาร์มเดิมแล้วก็บังโซ่อันนี้เป็นอาร์มร้อยสิบบังโซ่ของดีม มันใส่ด้วยกันได้เพราะดีมมันสวยไงมันเป็นของเก่าที่เหลือ แล้วก็มี คันเกียร์แล้วก็นี่ก็ ก็มีโซนิกนะเอาของโซนิกมาใส่ตอนนี้โซนิกจอดอย่างเดียว คันนี้ก็จอดเหมือนกันไม่แพ้กัน แล้วก็มีโช้คของ เอส พี เอ็น ตัวปรับ rebound แล้วก็เป็นดุมเจาะมีมือลงมือลิง ก็ประมาณนี้อันไหนของเดิมของเดิมแล้วก็ไล่น็อตเล็กน้อย คันนี้ก็เป็นหัวฉีดนะครับบอกก่อนเรือน ซี บี ก็ประมาณนี้แล้วก็มีพวก กันร้อน โอเคแล้วก็อันนี้ก็เป็นร้อยห้าบังลมแล้วบอกก่อนเผื่อใครที่อยากจะเล่นรถ คลัตช์มือนะครับ ให้ทุกคนเห็นคันเขียวข้างหลังถ้าอยากให้รีวิวบอกมาได้นะ คลัตช์มือเหมือนกัน ก็ประมาณนี้คันนี้เป็นลูกห้าเก้าชักสาม แต่คันนั้นเป็นร้อยห้าอาร์นี้บังลมคันนั้นบอกเลยสุดจัด รู้จากสีเครื่องก็น่าจะรู้นะทุกคน สวยแน่เลยแล้วดูของผม กังแม่ง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์และกดแชร์กด subscribe เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงสองช่องทั้งช่องเล็กช่องใหญ่เลย ก็ประมาณนี้ ก็กังนะมันเป็นรถมือสองแล้วก็ปั้นเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสี ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อยากให้ทำคลิปแบบแนวนี้แบบเรียวๆก็บอกมาได้นะกล้อง <laughs> มัน GoPro ครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ สวัสดีครับบ๊ายบายลาก่อย ก็สวยอยู่นะ ใครอยากให้รีวิวคันนี้คอมเมนต์มาได้ เราก็จะรีวิวคร่าวๆให้ดูเหมือนกันก็ ของแท้ของเราตะกร้าก็ กล้าก๊อปอันนั้นของแท้ แต่ผมชอบทรงอันนี้มากกว่าก็ ประมาณนี้ ไปก่อนถ้าใครอยากให้รีวิวคันนี้ก็กดไลค์มาเยอะ แล้วก็คอมเมนต์มา ถ้าใครอยากให้รีวิวก็กดไลค์ ก็ประมาณนี้ โอเคไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ